เฮ้ยเจ็ดเจ็ด โยน
สวัสดีครับผม Top Airsoft ครับ วันนี้ผมมาเล่นอยู่ที่สนาม At One เดี๋ยวไปลองดูเลยว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้ผมกำลังมองหาฝั่งตรงข้ามอยู่ ผมเจอและศัตรูอยู่ตรงข้างหน้าผมเลย อ้าว ตายกันหมดแล้ว งงเหมือนกันใครยิงวะ งานนี้สบายแล้ว ผมจะยิงฝั่งตรงข้ามจากด้านหลัง
อยู่ไหน พวกเดียวกันพวกเดียวกัน โอ้ยพวกเดียวกัน ไปละ ผมสีส้มสีส้ม ไม่เป็นไรครับ
วันนี้มีผู้เล่นใหม่มาจอยผมด้วย ผมขอแนะนำ The b i s n e t ครับ ปืนที่ The b i s n e t ใช้นะครับ ก็จะเป็นปืน ptw m4 ครับ
หน้าต่างดำอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเขาเล่นเป็นยังไงบ้าง
ระวังตรงนี้โผล่ไปมุมยิงมุมนี้
ตอนนี้ต้องรีบไปเคลียร์ที่หน้าต่างก่อน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามยิงลอดหน้าต่างมาได้
เดี๋ยวเขาดีกว่า ได้แล้วตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ได้ตรงนี้ไปข้างหลังสุดได้
ตอนนี้หน้าต่างเคลียร์แล้ว เดี๋ยวเราจะบุกเข้าไป
มองไปตรงนี้วิ่งตรงนี้
ไม่ทันแล้ว
ลืมมองทางขวาครับ ไปเลยครับ แต่ไม่เป็นไรมาลองกันใหม่ ตอนนี้มาเล่นอยู่ที่ข้างล่างของสนาม At One
ซ้ายอยู่ที่ S2 ครับ S2
ตอนนี้ยิง cover ให้เพื่อนผ่านบังเกอร์ไปได้ครับ
ส่งให้ผมส่งให้ผมส่งให้ S2 S2 เห็นนะ S2 เอ๊ะหลัง S2 ครับหลัง S2 มีเสริมหนึ่งตัว ผมมีระเบิดผมมีระเบิด
เดี๋ยวมันอยู่ตรงนู้นกันเลย ปลาถ้าปลาตรงนี้ก่อนข้างหน้ามีพี่คอสด้วย ถ้าเกิดปลาจากบังเกอร์พี่คอสเนี่ยน่าจะได้อยู่
ปาไปหลังสุดเลยอ่ะ
วิ่งไปบังเกอร์พี่คอสก่อนไหม
ไปแล้วได้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่น่าจะโดน
คิว
ตอนนี้ปาระเบิดไปแล้วฝั่งตรงข้ามโดนระเบิดนะครับ ฝั่งผมเริ่มบุกขึ้นหน้าได้
ได้เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ มีคออยู่มีคออยู่มีคออยู่ ไปแล้วระเบิดไปแล้ว มีคออยู่
ตอนนี้รู้ตำแหน่งศัตรูแล้ว เราจะไม่เลือกวิ่งเข้าไปตรงๆนะครับเราจะอ้อมเข้าไปยิงเขา
ไป ไปโก้ไปโก้ เจ็ดเจ็ด โยน
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ